วิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องหลักในการชมการแสดง บทบาทหน้าที่ของผู้แสดง มีดังต่อไปนี้นะคะ ผู้แสดงจะต้องสำนึกสิ่งที่ถูกต้องต่ออาชีพการแสดงของตนเอง เป็นผู้ที่รักศิลปะในการแสดง 2. ต้องควบคุมร่างกายและเสียงให้ดีและภาษาพูดเป็นอย่างดี 3. ต้องสามารถแสดงออกและถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกโดยไม่ต้องใช้เสียงแกล้งทำ 4. นักแสดงต้องฝึกฝนประสาทสัมผัสให้มีความไวละเอียดอ่อน 5. นักแสดงต้องมีสมาธิสามารถให้ความเข้มแข็งกับบทบาทที่แสดงได้ 6. นักแสดงต้องสามารถแสดงและตีความหมายของบทละครได้ดี 7. นักแสดงต้องใช้ความจำในการจำบทให้แม่นยำ โดยการฝึกฝนเป็นอย่างดี 8. นักแสดงต้องเข้าใจชีวิตมนุษย์และสามารถตีบทแตกได้ 9. นักแสดงจะต้องเชื่อในบทบาทของตนเองที่แสดงในฐานะตัวละคร เพื่อถ่ายทอดอารมณ์กับผู้อื่นได้ 10. นักแสดงต้องมีวินัยและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเอง 11. นักแสดงจะต้องหาประสบการณ์ใหม่ๆจากการดูละครที่ดีแล้วนำมาพัฒนาตนเอง ให้เข้ากับละครสมัยใหม่ได้ บทบาทหน้าที่ของผู้ชม ในการชมการแสดงผู้ชมควรมีมารยาทในการชมและตั้งใจดูอย่างมีสมาธิ ข้อควรปฏิบัติมีดังนี้ค่ะ 1. จะต้องแต่งกายสุภาพให้เหมาะสมกับสถานที่ 2. ไปถึงที่แสดงก่อนเวลาเริ่มการแสดงเสมอ 3. ต้องศึกษารายละเอียดพื้นฐานเกี่ยวกับการแสดง 4. ขณะชมการแสดงต้องมีสมาธิไม่รบกวนผู้อื่น 5. ปรบมือให้ผู้แสดงตามความเหมาะสม 6. ไม่โห่ร้องเมื่อผู้แสดงทำผิดพลาด 7. แสดงอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงเสมอ ประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีดังนี้ค่ะ 1. ผู้ชมได้ทราบท่ารำในการแสดง 2. ให้ความรู้ด้านดนตรีไทย 3. ผู้ชมได้รับความรู้ด้านศิลปะแขนงต่างๆที่ใช้ในการแสดง 4. ผู้ชมได้รับความเพลิดเพลินได้รับคติสอนใจ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ